กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ห้าร้อยสองค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่สองเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มีสามสิบรายการจะแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รอบเช้า ของวันนี้รายการที่หนึ่งจ้ะ เป็นหลวงพ่อหน่ายค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะ อยุธยาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ หลวงปู่ฟั่นรายการที่สองจ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยจ้ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สามจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ รายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆขา เนื้อสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มียันตรงหน้าอกนะคะ พี่ๆขาหลวงปู่โต๊ะจ้ะ มีตอกโค้ดตรงด้านหลังนะคะ ปีสองห้าศูนย์ศูนย์จ้ะหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่แปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้า เก้าเป็นพระผงพิมพ์ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆขา รายการที่สิบเป็นพระกริ่งหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ พระกริ่งหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จะรายการที่สิบนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสจ้ะ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะคะ รายการที่ สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะ สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจากรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นหลวงพ่อปี้ค่ะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อปี้วัดลานหอยนะคะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อปี้วัดลานหอยปีหนึ่งศูนย์จ้ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะคะ พระผงหลวงปู่ทวดจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ เสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆขา สิบหกเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ จำ อี พี จำหมายเลขค่ะ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆตามที่อยู่นะคะ สิบหกจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดหลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อเกษมรายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าจ้ะ สิบเก้าเป็นพระท่ากระดานนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ปิดตาปู่เอี่ยมรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ศรีสะเกษจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานค่ะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ พี่ๆค่ะ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญสี่เหลี่ยม หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่ๆค่ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ๆค่ะ ยี่สิบห้า หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ อุ๊ยโทษทีค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่จ้ะ ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบหก เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินจากรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่ๆค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะคะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด เหรียญหลวงปู่ชาค่ะ วัดหนองป่าพงนะคะ ปีหนึ่งแปดจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ พี่ๆค่ะ คณะศิษย์สร้างถวายนะคะ หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงจ้ะ อุบลนะคะ ปีหนึ่งแปดจ้ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงค่ะ พระโพธิญาณ เถระนะคะ หลวงปู่ชาจ้ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจ้ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันอังคารนะคะ พี่ๆขา เป็นพระหูยานค่ะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ พี่ๆขารายการที่สามสิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆขา หนึ่งองค์ สามร้อยบาท สององค์ ห้าร้อยบาทนะคะ น้องสุภาจัดส่งให้ฟรีจ้ะ รายการที่สามสิบค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ จ้ะ โอเค วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะ พี่ๆขา ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ